โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเสริมของให้ Lisciafael กันนะครับก็จะมาจากชุด DZ Booster 05 นะครับจริงๆก็มีอีกหลายตัวเลยนะที่ว่าซับ Lisciafael นะครับแต่ว่า ผมอ่านแล้วเทคตัวพวกนั้นมันบ้านๆยังไงไม่รู้ก็เลยไม่ใส่มาแล้วกัน แต่ว่าใบนี้เทคค่อนข้าง จะบอกว่าดีก็ดีนะแต่ว่าถามว่าจำเป็นไหมก็ จริงๆก็ไม่จำเป็นแต่ว่าเทคมันก็ใช้ได้อยู่นะ เอาไว้ใช้สำหรับ หาของมาเล่นนะครับ เทค เมื่อเข้าช่อง rear นะครับถ้า van เราเป็น Lisciafael ในชื่อการ์ดนะครับ cost counter blast 1เลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่านะครับที่เป็น normal unit ที่ชื่อไม่เหมือนใบนี้ครับคือชื่อต่างกันกับใบนี้ และต้องไม่ใช่ Sentinel ด้วยก็คือไม่ใช่ PG นะครับจากใน soul เอาขึ้นมือ เราสามารถ soul charge 1ได้ เทคก็จะไว้หาพวกตัวมาเล่นนะครับ พวกตัวเกรด1เกรด2อะไรทั้งหลายเนี่ยที่ไม่ใช่ PG กับตัวมันเองนะครับ แล้วก็ auto rear เมื่อใบนี้ boost นะครับ ถ้า van เราเป็น Lisciafael ในชื่อการ์ด cost soul blast 2ใบนี้ power บวกอีก 10,000 จนจบ battle นั้นครับก็กลายเป็น boost 18,000 นั่นเอง เทคก็ดีอยู่นะ ถึงจะไม่ได้แบบอัปเกรด deck ขึ้นมากก็เหอะ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นของ sup ที่ดีเลย โอเคครับไปพบ gameplay กัน มา เริ่มก่อนเริ่มหลังเอาเป็นเริ่มหลังแล้วกัน เราจะยอมให้เรียนอบุกก่อนนะครับ โอเคเอา PG กลับไปใบหนึ่งด้วย
スタンドアップ
ก็ได้อยู่นะครับถึงแม้จะไม่ได้อยากได้ฮิวขึ้นมือก็เถอะ
ドロー。ライドです。エネルギージェネレーターをセット。ターンエンド。
私のターン、ドロー。
มาเดินผมจัว ทิ้งอะไรดีทิ้งฮิวแล้วกัน
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
skill ตัวเริ่มครับ
スキル発動。
ตัวหนึ่ง แปะ ยังไม่ต้องรีบลงก็ได้ อาตักกือ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
เฮ้ยเต็มมือเลย ตัวเพิ่มเวฟ
ダメージチェック。
ターンエンド。
スタンドドロー。ライドです。マテリアルコール。
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับปล่อยเลยเพราะว่าแรง การ 15,000ก็ไม่พอนะครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
รับเข้ามา
ダメージチェック。
แปะ
ドロートリガー。
ดอด้วย ตัวหนึ่งครับ
パワープラス。
แล้วก็บวกให้แวน 10,000
ターンエンド。
แต่พวกไซเคิลไม่มาเลยฮะ
私のターン、ドロー。
อันนี้พูดถึงมาปุ๊บเลยมาปุ๊บมาปั๊บ ทิ้งเลย
ライド。
ไรโด ใช้เทคก่อนครับจ่าย3จี้
スキル発動。
เพื่อจั่วการ์ด1ใบ
スキル発動。
แล้วก็เทค เอา1ใบยัด นี่แล้วกัน
パワープラス。
แล้วก็ข้อ แค่นี้ก่อนแล้วกันเอาเลียแย่ก่อนนะครับ เอ๊ะต้องเอาแวนแย่ก่อนดิเพราะว่า1 แดมเท่ากัน
ヴァンガードにアタック。
เผื่อได้ฮิวนะครับเพราะว่าถ้าเอาเลียแย่แล้วมัน
ドライブチェック。
แล้วเราเช็คได้ฮิว เราก็จะฮิวไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งจะ2 แดมแล้ว
ダメージチェック。
โอเคไม่มีทิก ไม่มีก็ตีต่อ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。
รู้สึกแปลกๆฮะรู้สึกว่า
ターンエンド。
trigger มันจะมากองกันตอนที่ว่าเรียนอไดเช็คนะ เส้นผมมันบอกมางี้
発動です。
แต่ก็เดี๋ยวรอดูก่อน
セリアルコール。発動。セリアルコール。
โอ้โหสเปรย์บอร์ดรัวๆโอ้
ヴァンガードにアタック。
แน่นอนครับคือแวนไม่ต้องสนใจปล่อย เพราะว่าแรง49,000ใช่ไหมปล่อยครับ
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
อ้าวอ้าวอ้าว
ドライブチェック。
อย่าบอกนะว่า โอ้โหดอกสุดท้ายก็ยังมา
クリティカルプラス。
กำลังจะบอกเลยว่าฝั่งนู้นมันบอดนะครับ แต่ก็ดีแล้วที่คีย์มันออกแค่ดอกเดียวนะถ้าออก2ดอกนี่แย่แน่
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ผมก็ออกเหมือนกันดอกหนึ่ง
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。
โอนแวน เช็ค โอ้โห
ドロートリガー。
damage check เทพ
パワープラス。
โอนแวน
発動。リアガードにアタックです。
โอเคครับปล่อยเลยเพราะว่าบนมือมีอีกใบหนึ่งนะ ไม่ซีเรียส
ノーガード。
ヴァンガードにアタック。
30,000เป๊ะเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้เทคอะไรวะแต่ผมจำไม่ได้ อ๋อโอเค ถ้างั้น ป้องกัน
ガード。
ターンエンド。スキル発動。
มันก็จั่ว
スタンドアンドドロー。
ไอ้นี่ใช้ counter blast ถ้างั้นทิ้งเป็น โอ้โห ตอนนี้คือคิดหนักแล้ว เพราะว่ามือค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่คิดว่าน่าต้องทิ้งออเดอร์สักใบ น่าจะใบนี้แหละ
ライド。
ไรโด ใช้เทคครับ ใช้เป็น counter blast
スキル発動。
โห จั่วเทพ
レガリスピース。
เล่นเลกาลิส หงายแดม ยัดโซ จากนั้นคอครับ เทค เห็นเล่นออเดอร์ โซบาร์1
スキル発動。
จะเอาไอ้นี้อัดให้แวนแล้วก็ปิดเลยก็ไม่น่าไหว เพราะว่าคู่แข่ง3แดมเองแล้วก็มือ8ใบนะครับ อ๋อไอ้นี่ยังไม่บวก เอานี่ก็ได้ คอครับ ลงเลยดีไหม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คโซนนะครับ ลงเลยก็ได้ ข้อ กด counter blast ครับ เอาละนะ เอานี่ขึ้นมือ แล้วก็ soul charge ไป โอ้ย เห็นคาตา คอ
スキル発動。
เอาพลังให้ ให้ถ้าให้แวนก็แรง เพราะว่าแวนลุกได้ อ่ะให้เรียนแล้วกันเพราะว่าแวนมันได้บัฟพลังอยู่แล้วนะครับ
パワープラス。
battle เอาข้างเบาสุดตีก่อน
ヴァンガードにアタック。
ขออนุญาตคำนวณโซ ตอนนี้มี5ใบ มันบอกว่า ต้องมีโซ6ใบหรือมากกว่านะครับ เพราะงั้นตอนเรายัดเราก็จะยัด 1 2 3โอเค ถ้างั้นเราก็ยัด3อันนี้ใช้ counter blast นี่มีหงาย dam โอเค งั้นใช้ counter blast
スキル発動。パワープラス。
ไม่น่าจั่วเลย
ノーガード。ダメージチェック。
เอ้ย ยังไม่บูท
ヴァンガードにアタック。
ตี ให้มันปา 15,000 มานะครับ
ガード。
ヴァンガードにアタック。
ตีครับ เทค จ่าย3จี้ ดูด 1 2 3 ยัด
スキル発動。
ปุ๊บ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  ดูดเข้าไป
パワープラス。
บวก 15,000 ใช้เทคไงแดมครับ
スキル発動。
จั่ว จั่วดีอยู่
スキル発動。
ตบาส
パワープラス。
อ๋อ ลืม เพราะว่าเราใช้ไอ้นั่นนี่ ไอ้เลกาลิสนะครับ มันก็เลยไม่ได้หงายแดม
ドライブチェック。
แต่ไม่เป็นไร ได้จั่ว ลืมเลย
ドライブチェック。ドライブチェック。
สวยแล้ว ไม่เป็นไรเทิร์นหน้าก็ได้
ヴァンガードにアタック。
ใช้เทคไหมใช้เลยก็ได้ โซบาส2ครับ
スキル発動。パワープラス。
ノーガードです。ぶっちゃけピンチだけど、ダメージチェック。ヒールトリガ
โอ้โห
ー。
ฮิวด้วย สวยแล้วครับ
パワープラス。
แต่บนมือมี PG 2ใบน่าจะไหวอยู่นะเทิร์นหน้า
ターンエンド。
私のターン、ドロー。スキル発動。
อ้าว ไม่ได้เล่นเป็นวิวาเช่ด้วย
セリアルコール。ヴァンガードにアタック。
ง่ายแล้ว เฮ้ยทำไมมัน boost อะ ถ้า boost งี้ก็ปล่อยเลย
ノーガード。
อ๋อโซไม่พอใช่ไหม
ドライブチェック。
นั่นไง อุ้ยแต่มันได้ฮิวอะ
パワープラス。ドライブチェック。
เฮ้ยสั่นๆอย่างนี้ over โอ้โหนั่นไง รู้เลยอาการกระตุกนี่คือ
クリティカルプラス。
over นะครับ
パワープラス。
ไม่รู้ว่าเครื่องอื่นเป็นไหมนะแต่เครื่องผมมาเป็น
パワープラス。
กระตุกปุ๊บ over ปั๊บ ดีนะเราสต็อก PG ไว้
ダメージチェック。
เอ้ยหรือไม่ก็ฮิวก็ได้นะจะได้ไม่ต้อง PG
ダメージチェック。
อุ้ยไม่มี
ヴァンガードにアタックです。
อันนี้ยังกัดได้อยู่ โอเคครับป้องกัน แล้วก็จ่าย3จี้เพื่อจั่ว
スキル発動。
ปึ๊บ จะได้ PG เต็มมือเลย
ガード。
ヴァンガードにアタックです。
แน่นอนครับ PG อยู่แล้วช็อตนี้
スキル発動。完全ガード。
Perfect Guard
ターンエンド。
มารอบนี้ไม่มีพลาดแล้ว
スタンドアンドドロー。
Persona Rido
ペルソナライド。
จึ๊บ ตอนนี้ต้องคำนวณเรื่อง Counter Blast ดีๆไอ้นี่ละ1ในโซ ถ้างั้นไอ้นี่ได้ใช้เต็มที่เลยครับ ข้อ เทค Counter Blast เอาขึ้นมือเลย แล้วก็ soul charge เข้าไป ข้อ
スキル発動。
อัดพลังให้ van 2ขีแต่ว่าคู่แข่งยังไม่ PG เลยเพราะงั้นโอนเลียดีกว่า
パワープラス。
ถ้างั้น ต้องเก็บไว้เล่น turn หน้าก็ต้อง call ไป
コール。
โอเคตี
ヴァンガードにアタック。
ใช้เทคโซบา2เอาตัวที่ไม่ค่อยสำคัญออกนะครับ เช่นไอ้นี่ แล้วก็นี่
スキル発動。パワープラス。
บวกอีก 10,000
ノーガードです。ダメージチェック。クリティカルトリガ
โอ้โห trigger
ー。クリティカルプラス。
มาทำไมตอนนี้
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
ตีก่อน ไม่บูท
ガード。
ตีครับแบบไม่บูทนะ
ヴァンガードにアタック。
จ่าย3จี้ ดูด ดูด แล้วก็ดูด
スキル発動。パワープラス。
ใช้เทค
スキル発動。
กิลครับ จัว จัวได้คีย์แก รอบนี้ไม่พลาดแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้หงายแดม ใน turn มาก่อน จากนั้นกด counter blast
スキル発動。パワープラス。
ชึบลุก แล้วก็บวกอีก 10,000 นั่นแหละ
キル発動。完全ガードです。
ドライブチェック。
เช็ค แล้วก็เช็ค
ドライブチェック。よし、ヒールトリガー。
เนี่ยแหละที่ต้องการ ฮิว ฮิว พลังให้ พลังให้แวนแล้วกัน
パワープラス。ドライブチェック。
PG เรานี่หมดแล้วใช่ไหม โอเคหมดแล้ว จากนั้นเทค counter blast 1 Divine Skill ทำงาน
ディバインスキル発動。
ลุก ติดคีย์ด้วย แล้วก็บวกอีก 5,000 ตลอดชีพ
ヴァンガードにアタック。
จนจบ fight PG โอเคไม่มี โอ้โห
ガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห เสียดาย ไม่พอนะครับ ถึงโอนให้ก็เป็น 63 มัน 68 ไม่เป็นไรโอนเลีย
クリティカルプラス。パワープラス。
แต่ตอนนี้แวนเราจะยืนหนาแล้ว
ヴァンガードにアタック。
จากยืน 13,000 จะกลายเป็นยืน 18,000 นะครับ เพราะงั้นจะกันง่าย ไอ้นี่ไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะว่าแรงแล้ว
ノーガードです。ぶっちゃけピンチだけど、ダメージチェック。
โอเค PG ขออนุญาตนับ
ダメージチェック。
ปุ๊บ โผล่มา2ใบ
ターンエンド。
私のターン、ドロ
มาแล้ววิวาเช่
スキル発動です。ユニゾンド S なめんなよー。
โอ้โห
ヴァンガードにアタック。
ไหวไหมนี่ ถ้างั้นรับดอกนี้ก่อน
ノーガード。
ขอ trigger ครับจะได้การง่ายๆ
ダメージチェック。
อุ้ยไม่มี สวยแล้ว
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
3-4เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว ไอ้นี่ไม่อยากการนะครับ เพราะว่า turn หน้ามันจะได้ spray board ถ้างั้น การ์ดไป
ガード。
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
นี่ PG 100% ครับ ไม่ต้องสืบ 80,000 PG ซะ
スキル発動。
นี่ต้องใช้ counter blast แต่ว่า อันนี้ต้องใช้ counter blast แต่ว่าถ้าเราใช้ counter blast เราก็จะเสีย 4 wave ถ้างั้นเราต้องตัดใจจากเจ้านี่แล้ว ถ้างั้นทิ้งไอ้นั่นครับ ออเดอร์
完全ガード。
Perfect Guard
ドライブチェック。
โอ้อย่า trig เลย แค่นี้ก็การ์ดยากแล้ว
ドライブチェック。
โอเคครับ สวยงาม ถ้ามันปิดไม่ได้นะ ผมว่าเราน่าจะปิดมันได้แล้ว
スキル発動。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
ป้องกัน อุ้ย เสียงแหบ
ガード。
ป้องกัน
ドライブチェック。
โอเค น่าจะเรียบแล้ว
ヴァンガードにアタック。
ให้เลย แบงค์ใหญ่
ガード。
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ป้องกันครับ
ガード。
ターンエンド。
เดินผม
私のターン、ドロー。
จัวอ้าวตัวหงายแดมอีก
ペルソナライド。
Persona Rido โอ้โห2ใบเลยเหรอ ข้อ แล้วก็ ข้อ ข้างนี้แย่ก่อน
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ย อ๋อ เออว่ะ อันนี้มันเสพไอ้นี่
インターセプト。
ชื่อ15,000ไม่เป็นไร อันนี้บวกพลังด้วยใช่ไหมถ้างั้นกดเทค
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
43โอ้ย เราได้คี
ノーガード。ぶっちゃけピンチだけどダメージチェック。
โอเค เรียบร้อยครับ ถึงคู่แข่งได้ฮิวเราก็
やった。次も負けないから。
น่าจะปิดได้ เพราะว่ามันมีตัวเพิ่มเวฟนะครับ แล้วก็แวนมัน3ไดแล้วก็พลังแรงมาก ผมว่ายังไงคู่แข่งก็ไม่น่ากันได้ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แอบขอโทษตอนเล่นผิดนะ ที่ว่าลืมเรื่องมันหงายแดมไปก่อน อันนั้นผมเมาเอง บ๊ายบาย